อ่าวันนี้นะครับ เดี๋ยวพามาดูอาการ นะครับ ของตัวปั๊มบ้างนะครับ ปั๊มน้ำบ้าง อาการเสียปั๊มน้ำบ้างว่าเป็นไงนะอ่ะเป็นไง
ตัวนี้มาการมอเตอร์
อันนี้ช่างขวัญช่างขวัญนะทักทายหน่อย
สวัสดีครับ
<laughs> อ่ะ
อันนี้มาการมอเตอร์ไม่หมุน
เป็นไง มอเตอร์ไม่หมุนนะ
ซึ่ง ใช่ครับมอเตอร์ไม่หมุน
มอเตอร์ไม่หมุนก็ตัวนี้เด็นะ
ใช่ใช่ครับใบพัดไม่หมุนมอเตอร์ไม่ทำงาน
ใบพัดอ่ะ แล้วแก้ไขยังไงครับ
ซึ่งแกนมันหัก
เอาแกนตัวนี้หักเลยเหรอ
แกนตัวนี้ แกนตัวนี้หักครับ
มัน
อันนี้ผมติดกาวร้อนไว้
อ่าแล้วมันเอา อ๋อคือมันหักอย่างนี้เลย
นี่ครับ แกนมันหัก
ถ้าอันนี้เท่ากับก็คือเราเปลี่ยนแกนทั้งอันเลย
ใช่ใช่ครับ เปลี่ยนทุ่นใหม่
อ๋อ เป็นทุ่นใหม่แกนใหม่
ทุ่นทุ่นมอเตอร์ใหม่ครับ
อ่า โอเค แสดงว่า
ตัวนี้
อาจจะตัวนี้เรามีอะไรนะ
ครับผม
อ่า โอเค
มันหัก
แล้วแก้ไขตัวไหนอีกเพิ่มเติมครับ ถ้ามาอย่างเงี้ย
มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวครับ
แล้วในส่วนรั่วอย่างอื่นไม่มีอาการอย่างอื่นเนาะ
ไม่มีครับ ไม่มีเขามาอาการมอเตอร์ไม่หมุนไม่ทำงานครับ แกนมันขาด
แกนมันขาด ก็คือ
ครับผม
ตอนแรกมาหมุน แล้วตอนแรกอาการเดาว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะ
การเดาว่า เขาเพิ่งมาเปลี่ยนซีลไปได้สองวัน
อ่า
แล้วกลับมาเขาบอกว่ามอเตอร์ไม่หมุน แล้วแกะข้างหลังดู
เนี่ยนะ
ครับผมเขาเปลี่ยนซีล
อ๋อเปลี่ยนซีลไป
ครับเปลี่ยน
มอเตอร์ไม่หมุนถึงขั้นแกนขาดเลย
มอเตอร์ไม่
อ่ะ
แกนขาด
เดี๋ยวดูแกนนะ ขาด โอ้โห
นี่ครับแกนขาด
อ่ะ อย่างนี้ก็คือต้องระวังไงบ้างเนี่ย บอกเอ่อ
อย่าปล่อยอย่าปล่อยให้น้ำมัน
ทุกๆคนเขาหน่อย
หายจากปั๊มอะครับเพราะปั๊มมันเดินตลอด
อ๋อ
แล้วคราวนี้ปั๊มไม่ตัดมันร้อน แล้วทำให้เพลาตัวนี้ขาด
อืม โอเค
ครับผม
อ่ะ โอเคครับ ถ้า มีเกิดมีปัญหาอะไรพวกนี้นะครับ ให้ดูแลเรื่องปั๊มเรื่องน้ำนิดนึงนะ อ่า โอเค ขอบคุณช่างขวัญมาก
ครับ